ทำอสังหามานานไม่ได้แปลว่าจะไม่โดนโกงนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากของนักรบนะคะ ที่จะต้องมีบาดแผล ซึ่งวันนี้เองนะคะแพรรินเองก็มาขึ้นศาลค่ะ ต้องยอมรับว่าวันนี้ขึ้นศาล3นัดนะคะ เพราะว่าโดนโกงไป3เคส จะบอกสิ่งหนึ่งนะคะสำหรับใครที่อยากจะก้าวเข้าสู่สังเวียนธุรกิจก็ตาม หรือจะเป็นสังเวียนการพัฒนาอสังหาก็ตาม เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ค่ะ เหมือนกับว่าเราจะไปขับรถอ่ะ มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าเรามีโอกาสที่จะเจออุบัติเหตุ แต่ท้ายที่สุดเนี่ยการที่เราขึ้นรถนั้นมันจะทำให้เราไปถึงจุดเป้าหมายเช่นกัน เหมือนกันค่ะกับการทำธุรกิจมันก็มีความเป็นไปได้ค่ะแบบที่แพรรินโดนวันนี้นะคะ ก็โดน3เคสสำหรับขั้นตอนนะคะ ท่านใดที่เกิดเจอปัญหาโดนโกง สิ่งแรกที่ท่านต้องทำนะคะ คือตั้งสติค่ะ แล้วก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น conversation ใน LINE หรือทางโทรศัพท์ หรืออะไรก็ตาม หรือหลักฐานการชำระเงินต่างๆ รวบรวมมาให้หมดนะคะ เพราะว่าเราจะต้องใช้หลักฐานทุกอย่างเพื่อเรียบเรียงแล้วก็ส่งให้กับทางทนายเพื่อดำเนินการทางศาลนะคะ ทางศาลเองเขาก็จะดูลำดับการเป็นมาเป็นไปของเคสต่างๆ นานา เชื่อเถอะค่ะ ถ้าเคสของคุณนะคะ ถูกเอาเปรียบยังไงคุณก็ต้องได้รับความเป็นธรรมค่ะตราบใดก็ตามที่คุณเนี่ยมีหลักฐานมากเพียงพอที่จะช่วยป้องกันคุณไว้ ดังนั้นแล้วอย่าลืมเก็บหลักฐานต่างๆ เพื่อที่จะได้ป้องกันตัวคุณเองในอนาคตค่ะ แต่ใด ๆก็ตามนะคะกำลังจะบอกว่าโลกไม่ได้ใจดีแบบที่คุณคิดนะคะ สิ่งเดียวที่เราจะต้องใจดีคือเราต้องใจดีกับตัวเอง แล้วก็ให้กำลังใจกับตัวเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะต้องป้องกันตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสัญญาต่างๆ ที่จะต้องรัดกุม เห็นหน้านะคะ ไม่รู้ใจทุกคนนะคะ จะต้องรัดกุมเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆ ถ้าเราวันนี้นะคะ ไม่รู้จักวางแผน เราก็วางแผนที่จะล้มเหลวค่ะ เราต้องวางแผนทุกอย่างให้รัดกุม สัญญา การดำเนินการทุกอย่างต้องมีความชัดเจน เพื่อที่เราจะได้ไม่เสียใจในวันหลังค่ะ และแม้ว่าวันนี้นะคะ แพรรินจะมาขึ้นศาลค่ะ แต่แพรรินก็ชนะเคสนะคะ ก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าคุณนะคะ เจอเคสแบบแพรรินไม่ต้องเสียใจนะคะ มันเป็นธรรมชาติธุรกิจ ไม่ต้องเสียใจ ไม่ต้องผิดหวัง ใดๆก็ตาม บาดแผลคุณยิ่งเยอะนะคะ แปลว่าคุณจะยิ่งแข็งแกร่งค่ะ เพชรจะสวยนะคะ ก็ต้องผ่านการเจียระไนเช่นเดียวกันค่ะ